มันโคกบ้านดง สมชื่อว่าบ้านดงบักแงวพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่พวกอัน เครื่องป่าพี่น้องเอ้ยพวกเห็ดพวกฮอนลูกไม้ลูกมันเนาะพี่น้อง แต่แนวอื่นก็บ่ปานใดแหละพี่น้องเอ้ย กับพวกสินพวกไข่ก็หาบ่มีเงินก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง ก็มีเงินก็พอได้กินอยู่ มันก็บ่อนข้าวก็เจ้าขายก็บ่ไกลนะ ประเภท เนื้อนะก็ได้ แถวแกงแฮดนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าจนออกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วไปแต่เช้าพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย แข่งผลแข่งพระแข่งผลไปพี่น้องเอ้ย เอาบ่ไปก็จ้าสิกินหยังเนาะพี่น้อง กินแต่แนวเก่าหลายกับ ก็เบื่อกันพี่น้องเอ้ยเป็นลูกไม้ลูกตอกก็ได้ครับ เอาไปมาหลบบามือแกงเพื่อแกงคู่มื้อ ก็บ่ยากเนาะพี่น้อง ผักมีสีซอสนี่เก็บมาแน่นี่ กินกับอุปลานะ นี่ ผักเต้าพี่น้องเอ้ยงามงามผักเต้า ใบอ่อนๆเลย เก็บแล้ว พูดเอา เนี่ยน่วงให้ลูก ต้นอ่อนมันหักรถต้นอ่อนมัน กินกับอุปลาพี่น้องเอ้ยผักเต้าโอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ยมัน ผักติ้วน่ะส้ม เออเก็บในผักอะไรก็ได้ ผักอันนั้นมันจะเป็นอย่างพี่น้องอย่างขาวๆผักอันนั้นนะเป็นเครือก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักเต้าพี่น้องเอ้ย
พอแล้วฉัน
อืมพอ เอาผักอันนี้ผักอันนี้ เจ้าข้าเจ้าเอิ้นว่าผักไปสั่งแล้วเขาก็มักแซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นยาขาวพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ยอดใหญ่
เก็บมา ผักมีสีส้มพี่น้องเอ้ย ป่าดอนผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ใบอ่อนมัน ไปบัดนะเมื่อ ผักกระดอกกระโดนเก็บเอาพี่น้องเอ้ย เมื่อกับกินกับอุ กุ้งอุซิวกับพ่อกินพี่น้องเอ้ย ผักกระโดนเจ้าว่าทางนี้ ผักกระโดนเอาผักกระโดนก่อน เก็บผักกระโดนอ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย ก็แซ่บกันนะพี่น้องผักกระโดนอ่อนกินกับอุกุ้งอุซิวพี่น้องเอ้ย ก็พอได้อยู่ได้ กินอยู่พี่น้องผักก็ได้ผักมีสีส้มก็ได้ห้ามเพิ่มเติมผักในสวนอีกบัดนี้เป็นหมักทั่วเป็น ผักขายทองเป็นผักนอกพี่น้องเอ้ยในสวนสวนก็ได้ สิ่งที่เขาปลูก นี่พี่น้องผักกระโดนอ่อนพี่น้องเอ้ย ต้นบงแมงกินเบิดพี่น้องเอ้ยผักกระโดนอ่อน โอ้พี่น้องเอ้ย กระโดนอ่อน เข้ากันแท้ๆแล้วกับอุกุ้งอุซิวพี่น้องเอ้ย ต้นอ่อนพี่เอาต้นอ่อนพี่ นี่ต้นอ่อนจะกินได้นี่ความงามพี่น้องเอ้ยป้าด เก็บเอา พากันเอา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  สอนแล้วก็หาเหล้าพักเหล้ามีพี่น้องเอ้ยตามป่าตามดอนเพื่อจะฮอดเอื้อนก็ได้หลายเติบ แนวอยู่แนวกินก็ได้แบบพักมีสีซ้อมพี่น้องเอ้ย ก็ไปมักพักได้พี่น้องเอ้ย กินผักกับอุกับก้อยคือว่าคักโลดพี่น้องเอ้ยโอ้หมูแดงกันพี่น้องป้าดตัวหางบักไงหนึ่งไปเด้อ ไต่ยาบอยู่พี่น้องเอ้ยผักกระแดะหมูแดงอยู่น้ำผักกระโดนพี่น้องเอ้ย แต่ตำมันเมี่ยงเนาะตำเมี่ยงผักกระโดนก็แซ่บกันเลยพี่น้องเอ้ย ก็พอกินพี่น้องเอ้ย ผักจะได้อุ้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ยาวอุ้ม หมวกก็ป้าดตัวจนติดหน้าหมวกอะไรหมวกแงบก็ได้ <laughs> เมื่อเมื่อซานกับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อยากเข้าเลยพี่น้องเอ้ย น้ำพี่น้องเอ้ยฝนก็เบิดมือเบิดคืนเนาะพี่น้อง น้ำไหลทั่วทีทั่วแดน น้ำป่าน้ำดง ไปสิแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านป่าบ้านดง บ่มีเวียกงานทำพี่น้องเอ้ยถ้าแต่ยามตัดอ้อยแล้วก็ ยามนาก็เพิ่นแล้วทั่วบุรีเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ลูกกะดำนาก็ได้ มีแต่ ไปหากินไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาลูกไม้ลูกตอกหาสอนหาแสะนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำนะอยู่บ้านนอกพี่น้องเอ้ยอยู่ชนบท พุ่นและยามเกี่ยวข้าวพุ่นและพี่น้องเอ้ยสิมีอัน เวียกเฮ็ดงานทำอีก หาเกี่ยวข้าวรับจ้าง ได้เฮียกันใช่มัน ผักบุบุยะพี่น้องเอ้ย ป่าน้ำดอน ปลาผักติ้วอีก พอละผักนี่ ผักเต้านี่ เต้า เอาผักติ้วพอวันนี้ กินกับกันจะแซ่บ ติ้วก็สีส้มเนาะพี่น้อง สมห้วยผักติ้ว ผักมีสีส้มละอันละแนวม่วนกันพี่น้องเลยป้าตัว กะคักรถพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งก้อยซิวอุกุ้งอุซิวเนาะพี่น้อง ป้าโต กะคักอำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ มากินกันพี่น้อง ทางประเทศลาวประเทศไทย ทางต่างประเทศทางประเทศอเมริกา มากินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อุกุ้งอุซิว ผักติ้วกับใบอ่อนเลย กินกันแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยฮักเอา ผักหมี่สีส้มบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย ผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ยผักบ่มีเคมีเลย เกิดตามป่าตามดงตามดอน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ผักหมี่สีส้มพี่น้องเอ้ย เลี้ยงละเลี้ยงลูกหลายคนก็ อาศัยกินผักกินหญ้านี่แหละหลายกว่าพี่น้องเอ้ย ก็กินแต่ข้าวก็เปลือง ข้าว ซื้อข้าวแลกเนาะพี่น้องข้าวปองข้าวโล ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวก็ค่อนข้างแพงพี่น้องเอ้ย โลนึงสิบเจ็ดสิบแปดพันนะจ้าเฮ็ดอันใดหาเงินปัญหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นไปหาลูกไม้ลูกมันก็ได้มื้อละ สองสามถุงเนาะถุงหนึ่ง สิบพันกะ เถื่อก็สามถุงเช้า มาแต่เป็นไปเถื่อก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดจั่งใดจังว่าหาหยังก็ได้เพราะฉะนี้พี่น้องเอ้ย อุ้มผักกะเหียมือนำทางพี่น้องเอ้ย มาเดือดทอนซานแล้วพี่น้องเอ้ยปานนี้ อ๋อพี่น้องเอ้ย กุ้งซิวก็ได้ ผักกะเหียไปเยอะป๊าดตัวมามามา ผักอะไรไปเรียกอุ้มหนึ่งพี่น้องผักอะไร พอถือ อ๋อ ไป อุ้มหนึ่งพี่น้องเอ้ยผักอะไรเหียไปเหียก็จะบุดผักบุดหญ้าพี่น้องเอ้ย เพื่อนพี่น้องเอ้ย หาข้อหัวสวนพี่น้อง สวนข่อยปลูกก็ ลงลายไผ่มากได้แบบเคยกินเครื่องยำพี่น้องเอ้ย หมูถั่วก็ป๊อดลูกเว้าย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ถั่วสวนกันเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าปล่อยงัวปล่อยควายเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวปล่อยควายแล้วจะซอยเพชรง่ายนะพี่น้อง แปดแปดเก้าโมงเลยพี่น้องเอ้ย ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อะไรพันแนวพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮอดเฮือนฮอดซานเลยพี่น้อง
ตีสู้มือหน่อย
นั่นก็คือน้องน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย มาสอนกุ้ง ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย เอามาเลือกกุ้งนะเอามาพี่
เอาไปพุ่นเอาไปหาพ่อพุ่น
เอามาเลือกเลย ก็เลือกผัก
อ๋อห้องเดิม
เลือกสักได้จ้ะ เลือกรถจ้ะ เอาหมดแดงนะเอาหมดแดงนะ
นี่นี่นี่
สละอะไรพี่น้องเอ้ย
นี่บอกว่า
มาเลยไหมพี่น้อง เออลูกสาวละก็ลัดพ่อนี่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 ว่ะ พ่อมาซ้อนลูกเลย กุ้งซิวพี่น้องเลย
นี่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 
นี่นี่นี่ลูกสาวละกับทุลูกทุ ทางเลือกพี่น้องเอ้ย ตัวกุ้งซิวพี่น้องเอ้ย ทางกระปูทางหอย กุ้งทางซิวพี่น้องเอ้ย หากเลือกพี่น้อง ยังลวงลายเท้าพี่น้องหมดเลย ยังลวงลายพี่น้องเอ้ย กุ้งซิวยังลายอยู่พี่น้องเอ้ย ทางซิวพอได้กินดอกตอนเช้าพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี วัตถุกูทุกคน ที่เขากินน้ำเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้ากูปลาซิวพี่น้องเอ้ย ทางสวนพี่น้องเอ้ยหาเก็บผักหญ้าขาหุ่นพี่น้องเอ้ย ออกไปกินกับมัน ปูปลาซิว กับก้อยกุ้งน้อยพี่น้องเอ้ย เด้ผักไข่ทองก็งามงามพี่น้องเอ้ยพวก งามพี่น้องเอ้ย เขียวปานเทา ผักไข่ทองก็ได้หลายนานได้พี่น้องเอ้ยผักไข่ทองก็ได้ผักมีสีส้ม ผักหอมเปรย์ก็พี่น้องป้าเต้าธรรมดาพี่น้องผักหอมเปรย์ก็ได้ อ่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยความงามพี่น้องเอ้ย เอาไปใส่อุ กุ้งอุซีก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ผักกระแยะปลูกพาทิพเข่าเอาพี่น้องเอ้ย ผักกระแยะ ปลูกขึ้นตายเบิด เห็ดคู่ขึ้นก็ตายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันน้ำผ้าน้ำผลเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ปลูกมักแตงก็หลายเถื่อปลูกแล้วก็ยังตายเบิดพี่น้องเอ้ยปลูกอีกงวดนี้ก็สิตายอีกกัน แบบว่ามันบวมมันเน่าในมันก็ได้ ผลผ่าผลชนทาก็รีโลเนาะพี่น้อง ผักบงก็งามพี่น้องเอ้ยโอ้ ผักบงก็ได้ ขนาดเลิศพี่น้องเอ้ยผักบงเวียดพี่น้อง เอาในผักบงเวียดมาปลูก เป็นมะฮุงมาอย่างก็ได้ มันปีสองพันพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็ตายเบิดผักหุ่งพวกพี่น้อง นี่แต่หมากมัน แต่มันบวมพี่น้องเอ้ย ถั่วพี่น้องเอ้ยพวก อ่าไม่ได้หมากใหญ่เอาหมากใหญ่รถ พี่น้อง ไปกินกับอุกุ้งอุซิวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหมักถั่วหมักทางนี่พี่น้องเอ้ย พอได้กินแล้วบาดนี้เป็นตกเป็นนาเลยพี่น้องเอ้ยถั่วก็ได้ เป็นตกตกแท้ๆพี่น้องเอ้ย ตกสองหลางอยู่พี่น้องเอ้ย ถั่วนะ ปิดตะหมักมันตึงเด้อ หาย้อนเอาลูกมามาตึงบริบริยาก จนว่านั่นลงพี่น้องเอ้ย ค่ำก็บ่อยู่ จนเตือจะเสะเลย ฝนตกฝนลมน้ำเนี่ยจักหน่อย พอดีมันถั่วล่มทับกันเลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ย ธรรมดาพี่พี่บางถั่ววุฒบริยากพี่ลูก มืดบางถั่วกินตรงพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยหมกถั่ว โอ้ได้ว่าพี่น้องเอ้ย เป็นหนา โอ้ยมีแหงเลยพี่น้องเอ้ยได้กินแล้วบัดนี้ได้ได้มากนี่ง่ายนี่ เอายาวนี่เอารถ
หนังใหญ่ก็มูตัวนี้
เอารถ พอได้ลูกเต้ากินจะมีแห้งแล้วลูกอัน พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ โอ้ หนังใหญ่
ปลูกของปลูกของผังบุบืนปลูกพี่น้องเอ้ยพอจะให้ลูกเต้าได้กิน เป็นลายเขาก็ไปขอข้าวขอน้ำน้ำพี่น้องเอ้ย บ้านน้ำเมืองเนาะน้ำพี่น้ำน้อง
บอส
บ้านเมืองกับพี่น้องหมดแหละพี่น้องเอ้ย เยี่ยม คนละเฒ่าเจียมเจ้าละเยือนคือเพิ่นเว้าแหละ
เท่าไหร่มัน
ไผก็เป็นพี่เป็นน้องเบิดพี่น้องเอ้ยซีเบิดทุกท่าน เป็นพี่เป็นน้องเบิดคู่คนเนาะพี่น้อง
เวลาเติบ
อ่าตัวได้บักลายพี่น้องโอ้ คือกำง่าง
โอ้โห
คือเหียน้ำพี่น้องเก็บมาเก็บมาเก็บมา อ่าตัวลูกสาวก็หาสาวพี่น้องเอ้ย มาแต่สอนแล้วก็ เขามาเก็บมักถั่ว
โน่นนี่โน่น
ออกไปกินกับ อุกงอุซิว ไป ลูกสาวละ หากได้ปีป่ายพี่น้องเอ้ยยังปากบ่เป็นเอออะอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องตัวมักทาง พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย พอหันใจหมดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ลูกเต้าได้กินแหละก็ปลูกหมกแตงต่ออีกสองเถื่อปลูกเถื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย สองเถื่อเลยเน่าเบิดเอาบัดนี้ก็สิเน่าเบิดอีกพี่น้องเอ้ยแต่ปลูกแล้วพ้นตก บุขาดเลย สองสามมือมาเนี่ย พี่น้องเอ้ยจะเทศใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับคนสุนทากะ แล้วตามฤดูมันเนาะพี่น้อง ผักเกษตรพี่น้อง เต็มที่ผักเกษตรก็ได้พวก ไปพร้อมพี่น้องเอ้ยผักหญ้าคาหุ่น เอามาทั่วก็ปิดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยผมสิกินพี่น้องเอ้ย ธรรมดา ถ้ากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยมากับป้าสอนถ้ากินข้าวเช้าแล้วบัดนี้ อุก่อน ผักพี่น้องเอ้ยเต็มกระโตกเลยทุกรูปแบบผักผักยังก็มีปัดพี่น้องเอ้ย อ่าท่านสิกินพี่น้องเอ้ย สิกินท่านสิกินพี่น้อง ยังเลือกอุอีกพี่น้องเอ้ย หลายเติบพี่น้องยังเลือกบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ปลาตัวนี้เลือกอุ ให้ลูกให้เต้ากินพี่น้องเอ้ย ทั้งปลาซิวน้อยแล้วก็ทั้งกุ้งน้อยแมงหัวควายแล้วก็ก้อยพี่น้องเอ้ยก้อยกินพี่น้อง ก้อยดิบเลยพี่น้องเอ้ย ผักหญ้าข้าวหุ่นกับบุญบุอยาก แซ่บกันเลยพี่น้องมามาพี่น้องมา กินกันซีเบิดทุกคู่ทุกคน